คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆคะเรามาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะชุดเลข3ตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่16เดือนมีนาคมปี64นะคะเพื่อนๆเรามี รัฐบาลไทยด้วยนะคะวันนี้เนาะเรามีรัฐบาลไทยด้วยเรามาดู ผลของวันที่15กันก่อนนะคะ เลขชุด3ตัวนะคะงวดประจำวันที่15เนาะไม่เข้านะคะเพื่อนๆหลุดเนาะ310นะคะเพื่อนๆพิเศษเนาะต้องให้381เราไม่เข้านะคะเพื่อนๆเราหลุดนะคะต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตาม ชุดเลข3ตัวฮานอยเมื่อวานด้วยนะคะเรามาดูกันต่อนะคะเพื่อนๆต้อมมีมาฝาก10ชุดนะคะเพื่อนๆเลขชุด3ตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆ มาดูชุดแรกเลยนะคะ043ค่ะ193 367 477 318 651 754 794 743 ตัวสุดท้ายก็คือ994นะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝาก10ชุดเนาะเพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ วันนี้ต้องขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆเนาะรับทรัพย์ตั้งแต่หวยหุ้นตอนเช้าๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ลาวนะคะ ทุกๆราวเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็รัฐบาลไทยวันนี้เราจะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยฮานอยนะคะ เฮงๆปังๆวันนี้รอรับทรัพย์นะคะเพื่อนๆต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย